เพราะประเทศไทยเราเนี่ย ในละแวกนี้นะ พี่น้องอาจจะไม่รู้นะ ในละแวกเราเนี่ย ในละแวก Southeast Asia เนี่ยพม่า ลาว เวียดนาม เขมร มาเลเซีย สิงคโปร์เนี่ย เราเป็นประเทศเดียว ที่มีศักยภาพในการขุดเจาะน้ำมันเอง ภูมิใจในความเป็นไทยเถอะ เราเป็นประเทศเดียวนะครับ ที่มีศักยภาพในการขุดเจาะน้ำมันเอง จริงๆถึงแม้ว่าเราจะให้สัมปทานกับเชฟรอน แต่เราก็ไปเรียนรู้พัฒนาระบบขุดเจาะน้ำมัน นอกจากขุดเจาะน้ำมันเองไม่พอนะ เรามีโรงกลั่นเป็นของเราเอง ใหญ่ที่สุดใน Southeast ใหญ่ที่สุดด้วย ขนาดเขมรแม่งยังนอนฝันเลยอ่ะเขมรแม่งเคิมถ้าเกิดว่าเราขุดเจาะน้ำมัน แบ่งกับเกาะกูดแบ่งกับประเทศไทยได้เขมรคิดจะมีโรงกลั่นเป็นของตัวเอง แม่งออกแบบไว้แล้วครับ มันกันพื้นที่ไว้ 4,000 ไร่อ่ะเขมรน่ะ มันขายฝันเอาฝันอันนี้ไปขายให้ซาอุดีอาระเบีย <coughs> มันไปบอกซาอุว่าเนี่ยซาอุสนใจลงทุนไหมอุตสาหกรรมในการกลั่นน้ำมัน ลงทุนที่เขมร มันบอกว่ามันจะมีบ่อน้ำมันเนี่ยแถวเกาะกูด ขุดน้ำมันมาได้เดินท่อมาถึงโรงงานเนี่ย 4,000 ไร่ ยกให้เลยถ้าเกิดซาอุดีอาระเบียอยากจะทำ ซาอุก็ถามว่า แล้วเกาะกูดแบ่งกับประเทศไทยแล้วเหรอมันตอบยังแต่ไม่เป็นไรเพื่อนกันตอนนั้นตาหุนน่ะตาหุนผู้เป็นพ่อไปอ่ะแล้วบอกอ๋อ กับตักกี้อ่ะตักกี้อ่ะเพื่อนกันสนิทเดี๋ยวคุยกันรู้เรื่อง ซาอุก็บอก จะคุยกันง่ายขนาดนั้นเหรอ ซาอุก็ถามว่าเอาแล้วใครล่ะบริษัทไหนจะเป็นคนขุดเจาะน้ำมันถ้าเกิดเราจะไปลงทุนนะเราต้องเอาบริษัทของเราไปขุดเจาะนะเจาะเสร็จส่งมาก็เป็นโรงกลั่นเรานะ ตาหุนตอบไม่ได้ ตาหุนบอก เรื่องขุดเจาะน้ำมันน่ะเราติดสัญญาอยู่กับเชฟรอน เชฟรอนซื้อสัญญาเราไปนานแล้วนะเรื่องขุดเจาะน้ำมันให้ไม่ได้ให้ได้แต่โรงกลั่นนะอะไรอย่างเงี้ย ซาอุก็เลยบอกว่าเอ้า เราไปคุยกับเชฟรอนแล้วอ่ะไปเซ็นสัญญากับเชฟรอนแล้วทำไมถึงจะเอาอะไรมาให้เราแบบเนี้ย คุณเห็นเราประเทศเรายักษ์ใหญ่ร่ำรวยขนาดนี้คุณจะให้เราไปกินน้ำใต้ศอกเชฟรอนเหรอ ว่าแล้วพี่ซาอุเขาก็โกรธเลยเขาก็บอกกลับบ้านไป หุนกลับบ้านไปเลยกลับบ้านไปเลยมันมาคุยกันอีกแล้ว แต่หุนก็คอตกไงคอตกกลับมาโอ้ยขอความช่วยเหลืออะไรก็มาได้แล้วก็ไม่ได้ไง แต่หุนนี่เศร้าเลยครับ ไปซาอุแม่งเลยขี่อูฐ ขี่อูฐไม่รู้ว่าไปแดกไปดมตดอูฐหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็กลับมาอย่างผิดหวังไง พอผิดหวังเสร็จปุ๊บโอ้ยลงทุนไปอเมริกาครับ ลงทุนไปอเมริกาครับผ่านล็อบบี้ยิสของบริษัทเชฟรอนนี่แหละ จะไปบอกอเมริกาครับ ขอบริษัทอเมริกาทั้งหมดเนี่ยมาลงทุนไหมไปคุยกับอเมริกา นี่เขมรจันไรนะ อย่าพูดดังเดี๋ยวเขมรมาแอบฟัง เขมรแม่งไปคุยกับอเมริกาเว้ย มันไปบอกอเมริกาว่าอย่างนี้ <coughs> ให้เอามันจะโรงกลั่นเนี่ยมันขายซาอุไม่ได้ ซาอุไม่เอาซาอุไม่เชื่อมัน มันก็ไปบอกอเมริกา ถ้าอเมริกาเนี่ยไหนๆเชฟรอนก็ได้เจาะแล้วได้สัมปทานแล้ว อเมริกาก็มาทำโรงกลั่นเลยแล้วกัน มาทำโรงกลั่นน้ำมันเลย 4,000 ไร่ยกให้สิทธิพิเศษ ดีๆเลยปลอดภาษีอะไรก็ได้เอาหมดเลยขอให้อเมริกามาลงทุนทำโรงกลั่นที่เขมร อเมริกาก็ถามว่าเอ้า ก็เนี่ยไอ้เรื่องที่จะขุดเจาะเนี่ยมันค้างคามาจะ30 ปีแล้วยังเจาะไม่ได้เลยแล้วจะมาทำโรงกลั่นได้ยังไง มันบอกว่าไงรู้ป่ะ มันบอกอเมริกาก็ใช้อิทธิพลของอเมริกาไปบีบประเทศไทยสิ ไปบีบรัฐบาลไทยสิ ถ้าอเมริกาตกลงโปรเจกต์นี้เจาะด้วยกันด้วย ถ้าอเมริกาตกลงปุ๊บเขมรจะยกสิทธิประโยชน์ให้เขมรขอส่วนแบ่งผลประโยชน์แค่ 20% แล้วอเมริกาก็ไปบีบประเทศไทยเอา ให้ประเทศไทยยอมแบ่ง อ้าวอเมริกาบอกเฮ้ยมันจะดีเหรอ มันจะดีเหรออเมริกากับไทยก็เป็นเพื่อนกัน จะให้ไปบีบคอประเทศไทยอย่างนั้นเหรอ มันบอกอย่างนี้มันบอกว่า อเมริกาถ้าอเมริกา รับปากจะทำนะไม่ต้องไปเกรงใจไทยสัญญากันก่อนนะพี่น้องนะ เดี๋ยวเขมรมันรู้เดี๋ยวมันจะมาด่าพี่หลวงหาว่าพี่หลวงรู้ได้ยังไงนะ อเมริกาก็ไม่รับปาก อเมริกาก็กระซิบบอกฝ่ายไทยนะ ไม่ใช่รัฐบาลนี้นะ อเมริกาเขาก็มีสายสัมพันธ์กับทีมไทยไง ทีมไทยแลนด์เนาะอเมริกาก็บอกให้ระวังนะ ให้ระวังเขมรนะเขมรเขาคิดอย่างนี้นะเขมรเขาบอกว่า เขาใช้เขมรมาบีบเรานะ ให้มาบีบไทยนะ ให้ไทยระวัง ไทยก็ถามทีมไทยแลนด์ก็ถามว่า แล้วเขาจะมาบีบยังไงเขาจะเริ่มต้นในการก่อกวนชายแดน สร้างสถานการณ์ต่างๆรบกวนประเทศไทยตั้งแต่นู้นชายแดนที่ติดกับไทย600 กิโลเมตร นะเขาจะเริ่มทำให้ไม่สงบสุขให้ประเทศไทยต้องเข้ามาเจรจากับเขา ถ้าประเทศไทยตกหลุมพรางมาเจรจาเมื่อไหร่นะ อเมริกาก็บีบคอไทยแลนด์ได้เลย ไทยต้องยอม ไทยต้องยอมเพราะถ้าไทยไม่ยอมปุ๊บเนี่ยประชาชนไทยก็จะด่ารัฐบาล รัฐบาลก็จะแพ้เลือกตั้ง เนี่ย มันวางแผนอย่างนี้เลยพี่ๆหลังจากที่กลับจากอเมริกาปุ๊บโอ้โห แม่งกับนะ ทหารเขมรแม่งก็เดินสวนสนามกันเพ่นพ่านตามชายแดนไทยเลย ไอ้นั่นก็มาร้องเพลงชาติไอ้นั่นก็มาร้องเพลงหาเหวแล้วไม่รู้ เต็มประเทศเต็มชายแดนไทยเลย หลังจากนั้นก็ไปเผาศาลาตีมุกอีก หลังจากนั้นก็ไปตัดลวดหนามไปยั่วยุยุแยไง มันกะว่าประเทศไทยเนี่ย ความอดทนน้อย เดี๋ยวทหารไทยทนไม่ได้ทหารไทยหัวร้อน ยิงโป้งป้างขึ้นมาเขมรก็จะ แกล้งตายไง ทหารไทยทำร้ายเขมรเนี่ยเนี่ยก็จะเกิดการเจรจาไงแบบเดียวกับปี54อันคิดอย่างนั้น เนี่ยทีมไทยแลนด์ก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะกูจะเอายังไงดีวะกับไอ้เขมรเนี่ย ทีมไทยแลนด์ก็บอกหมาเห่าหมาไม่กัด ทีมไทยแลนด์ก็เลยนั่งดูหมามันเห่าไว้รำคาญแต่ก็อดทนเอา นะ จริงๆตอนนี้สถานการณ์ก็คือรำคาญเสียงหมาเห่าครับ เห่าไปเห่ามาเห่าจนหมาแม่ง หมาเหนื่อยตายแล้วตอนเนี้ย หมาจะดิ้นตายแล้ว อะไรๆก็สู้ไม่ได้ ลงทุนล้มธงชาติประเทศไทยก็ไม่ปะทะ ลงทุนมาก่อกวนปราสาทตาเมืองประเทศไทยก็เฉย ลงทุนไปเผาศาลาตีมุกประเทศไทยก็มาข่มขู่กลับไปอีกมึงสร้างปราสาทคืนนะถ้าไม่สร้างคืนนะมึงตาย ถ้ามึงไม่สร้างคืนกูทวงหนี้นะ1,800 กว่าล้านเนี่ยเอามาคืน ไอ้เขมรแม่งก็รีบครับกลัวประเทศไทยโกรธจริง กลัวประเทศไทยโกรธครับรีบส่งรัฐมนตรีมหาดไทยมา รีบส่งแม่ทัพนายกองมาเจรจาล็อบบี้อย่าโกรธเรานะ เราขอเล่นละครฉากใหญ่สักฉากได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย มาสารภาพหมดไส้หมดพุงเลย เราจะต้องทำแบบนี้ทำแบบนั้นเพื่อจะเป็นแบบนู้นแบบนี้ นะนี่ถึงขนาดว่าถ้ายอมนะถ้ายอมเรื่องเกาะกูดนะ มันจะบอกว่า ถ้าเกิดประเทศไทยนะยอมเจรจาเรื่องเกาะกูดนะเกาะกูดไม่เอาเกาะกูดไม่แตะ ทีนี้มันก็จะยอมเลยว่าเราก็จะเอาแท่นขุดเจาะน้ำมันห่างจากเกาะกูดมา2 ไมล์2 ไมล์ทะเลห่างจากเกาะกูด แล้วเราจะไม่พูดเรื่องเกาะกูดอีกต่อไป เกาะกูดก็เป็นของไทยแน่ๆไอสัตว์แม่งจะเอาของของกูมาต่อรองกับกูอ่ะ เห็นไหมความเลวทรามของไอ้พวกเขมรเนี่ย แต่ถ้าเกิดเราไม่เจรจาปุ๊บแม่งก็บอกเกาะกูดครึ่งหนึ่งเป็นของมัน เนี่ย มันกวนตีนแบบนี้ทุกวี่ทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบบนี้ เห็นไหม ปราสาทตาเมือนทมมันก็จะบอกว่าครึ่งหนึ่งเป็นของมันปราสาทตาควายมันก็บอกว่าครึ่งหนึ่งเป็นของมัน ไอ้สามเหลี่ยมมรกตมันบอกว่าของประเทศไทยต้องถอยไปอีก2 กิโลนี่แหละครับสิ่งที่มันเป็น สันดานเขมรครับ ก่อกวนเพื่อเจรจาครับ ดังนั้นใครจะมาเป็นรัฐบาลนะ รัฐบาลนี้ด้วยนะ อนาคตใครจะมาเป็นรัฐบาลห้ามเจรจากับเขมรครับ อยู่แม่งเฉยๆแบบนี้แหละ เกาะกูดก็เป็นของเราเหมือนเดิมปราสาทตาเมือนทมก็ของเราเหมือนเดิม สามเหลี่ยมมรกตก็ของเราเหมือนเดิมเรากูไม่คุยกับมึงกูไม่เจรจาทั้งสิ้น เขมรทิ้งไพ่ตายเลย เขมรทิ้งไพ่ตายปุ๊บครบกำหนดวันเจรจาวันเนี้ยนะนัดเจรจากันแล้วนะตั้งโต๊ะจองโรงแรมจองอาหารแล้ว จองบาคาอะไรนะบาคาร่าเอ้ยไม่ใช่คาบาเล่ ศิลปินนักร้องนักแสดงเตรียมไว้หมดแล้ว พรุ่งนี้ประชุมอ่ะพอถึงพรุ่งนี้ปุ๊บแม่งบอกว่า ยกเลิกการประชุม อ่ะ ไอเนี่ยไม่มาเนยเซียฮาไม่มา อ้างว่าต้องไปร่วมแสดงความยินดีกับผู้เป็นพ่อ ได้รับพระราชทาน5 ดาวไก่ย่าง เห็นไหมแม่งหน้าด้านๆในหลบ ต้องการจะลากเราไปโต๊ะเจรจา วันนั้นน่ะเราบอกนะ ถ้าจะเจรจากันนะคุยเรื่องชายแดนให้จบ ชายแดนตั้งแต่นู้นอุบลน่ะสามเหลี่ยมมรกตมาจนถึงจันทบุรีตราดอ่ะเอาให้จบ จะปักรั้วปักอะไรก็ทำเลยกูจะได้สร้างกำแพงนคร เขมรบอกไม่คุยละถ้าคุยปุ๊บเสียแน่เสียเปรียบแน่ไม่มา หนีเลยเกประชุมเลยเลิกประชุมเลยอ่ะ นี่สันดานเขมรครับนะ ผมก็มีคำถามถาม FC แล้วกัน ผมขอถามพี่น้อง FC แฟนคลับครับ ท่านตอบได้กรุณาตอบ ขอให้ท่านตอบจากใจท่านนะ ขอให้ทุกคนตอบคำถามผมจากใจนะ คำถามผมไม่ยาก ระหว่างเจอเขมรกับเจองู ตีอะไรก่อนกันครับ ถ้าพวกท่านไปเจอเขมรกับเจองู ท่านจะตีอะไรก่อน ท่านมีไม้หน้าสามอยู่ในมือ ยาววาหนึ่งเลย ระหว่างเดินไปนี่เจองู งูจงอาง กับเขมรท่านจะตีอะไรครับ นะ ท่านคิดเอาว่าท่านจะตีอะไร นะ แต่ถามผมนะ แต่ถามผมนะ <coughs> ผมตีเขมรก่อนแล้วก็มาตีงู <laughs>